สวัสดีค่ะ เราจะมาแนะนำเมนูอาหารกันค่ะอ่ะคุณพี่คะนี่เรียกว่าอะไรคะ อันเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่ฟักทองค่ะ และภาษาลาหูเรียกว่า
ฟักทอง
คุ้มเสือ
อะไรนะคะ
คุ้มเสือคุ้มเสือก็สาเจ้าเลย
คุ้มเสือ
ไก่กับต้มไก่ฟักทองค่ะไก่ฟักทองค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองคือหัวไชยำหัวไชเท้านะคะ
หัวไชเท้า
คำลาหูเรียกว่า อุเว โกมาฟูห่อเลยโกมาฟูห่อเลย
สมาปูว่าเลยคล้ายๆเกาหลีนะจ๊ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเปลี่ยนจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานจะเป็นลาบเปลือก
ไหนไหนไหน
หมู หมูลาบเปลือกมะ
นี่นะคะ
มะกอกนะคะ แต่วันนี้จะเปลี่ยนเมนูจากหมูเป็นไก่ค่ะเป็นเนื้อไก่
เรียกว่า
อุเวบะชูปื้อก็ฉาเปื้อเลย
อ๋อชื่อยาวมากอะค่ะ
ก็จะมาชูปื้อ
อันเนี้ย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 
ส่วนเราเตจ้าเลย
ไข่ต้มเรียกว่า
เรา เราเต
ลาอูเตะ
จ้าเลย
จาเย
จ้าเว
อันนี้อยู่อะไร
จ้า จ้าก็คือต้มค่ะ
ค่ะ น้ำพริกน้ำพริกเรียกว่าอะไรคะ
อภิติเตียเว ตีเตียเว
นี่มีขายหรือยังคะพี่มีขายยังคะ
นี่มีขายหรือยังคะเผ็ดมาก ได้ลูก
พี่เอาไปเลยค่ะ
เผ็ดมากนะคะน้ำพริก นี่คือเมนูอาหารทั้งหมด วันนี้เราจะมาแท็กเรือกันที่นี่นะคะ
ได้ลูก
ตาย
ได้ได้ลูกได้ลูก
กำลังฝึกอยู่
ซึ่งเว้จ้าจับผู้บ่าเลย
อะไรนะคะ
ต้ม ลวก ลวกผักลวก
ผักผักลวกว่าไงนะ
จ้าจ้าจับผู้บ่าเลย
จ้าจ้าพูดจ๋าเลย
ผู้จ้าผู้บ่าเลย
เออโอเค
อันนี้เป็นพี่สาวที่พัดภาคจากกันไปนะคะหน้าเหมือน
จ้าหัวเลย ใช่ค่ะ
เป๋เลยค่ะ
อ้าวทำไมพี่ดาราเป็นอย่างนี้อ่ะ
ตกใจเหรอ
ที่นางเงียบคือนางแทะอยู่นะ โอเค เราจะมาแท็กเลือกกันแล้ว
มาแล้ว